การใช้อำนาจฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเวลาไม่ถึง1เดือนหลังเข้ารับตำแหน่งนะคะนำไปสู่คำถามตามต่อที่ว่าศาลสูงสหรัฐซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายตุลาการนั้นจะเข้ามาใช้อำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลรัฐบาลชุดนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งในประเด็นนี้ค่ะคุณทรงพจน์สุภาผลเรียบเรียงรายงานของรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายหลายคนนะครับชี้ว่านับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มกราคมนะครับก็ได้มีการลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารหลายฉบับมากกว่าประธานาธิบดีคนก่อนๆนะครับซึ่งก็รวมถึงประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางคือการจำกัดการให้สถานะพลเมืองอเมริกันแก่เด็กทุกคนที่เกิดในประเทศนี้การระงับงบประมาณที่ผ่านการรับรองของรัฐสภาแล้วตลอดจนการถอดถอนหัวหน้าองค์กรอิสระของรัฐบาลกลางหลายแห่งนะครับ เออร์วิน เคเมลินสกี้คณบดีของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเบิร์กลีย์กล่าวว่า สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือทัศนคติอย่างสุดขั้วเรื่องการใช้อำนาจของประธานาธิบดีอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทางด้านมาร์ค ทุชเน่ศาสตราจารย์ด้านกฎหมายแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับเชื่อว่าขณะนี้รัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเดิมพันว่าตุลาการศาลสูงชุดนี้ไม่มีประสิทธิภาพในการปกป้องกฎหมายและทางรัฐบาลกำลังถือไพ่เหนือกว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่ามีแรงต้านในฝ่ายตุลาการนะครับคุณนิติการโดยคำสั่งฝ่ายบริหารหลายสิบฉบับที่ทรัมป์ลงนามนั้นได้นำไปสู่การฟ้องร้องในศาลชั้นรองลงมานะครับรวมถึงคำสั่งเรื่องมาตรการกีดกันผู้อพยพการจำกัดสิทธิ์ของกลุ่มบุคคลข้ามเพศและสถานะทางกฎหมายของสำนักงานประสิทธิภาพของรัฐบาลกลางหรือ
ค่ะ
DOGE ที่ทรัมป์จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ลดงบประมาณและขนาดของรัฐบาลกลางโดยให้มหาเศรษฐีอีลอน มัสก์เป็นผู้ดำเนินการนั่นเอง โดยคาดว่าตุลาการศาลสูงสหรัฐหรือว่า Supreme Court นะครับจะนั่งบัลลังก์พิจารณาคำร้องต่างๆเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าขึ้นอยู่กับว่าคำร้องเหล่านั้นจะผ่านศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์มาอย่างรวดเร็วแค่ไหนนะครับ สตีฟ ชวินแห่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งอิลลินอยส์วิทยาเขตชิคาโกเชื่อว่าคำสั่งหลายฉบับของทรัมป์นั้นมีโอกาสสูงนะครับที่จะถูกปัดตกในชั้นศาลโดยเฉพาะคำสั่งที่ขัดกับรัฐธรรมนูญเช่นการสั่งปิดหน่วยงานของรัฐบาลที่ก่อตั้งและได้รับทุนจากรัฐสภาสหรัฐรวมทั้งความพยายามตัดงบประมาณที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภามาแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางบางคนได้สั่งชะลอความพยายามของทรัมป์ในบางเรื่องแล้วรวมทั้งการตัดงบประมาณของบางหน่วยงานด้วย โรเบิร์ตชัยอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบอสตันกล่าวว่าทรัมป์มีโอกาสแพ้นะครับหากคำร้องนั้นเดินทางไปถึงศาลสูงเมื่อพิจารณาจากการแบ่งแยกอำนาจฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติออกจากกันอย่างชัดเจนตามที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญสหรัฐนะครับรวมทั้งคำสั่งที่ขัดกับกฎหมายและคำตัดสินของศาลสูงเองก่อนหน้านี้ครับ
มาที่ประเด็นกรณีของการจำกัดสถานะพลเมืองอเมริกันสำหรับเด็กที่เกิดในสหรัฐในประเด็นนี้ถูกพูดถึงอย่างมาก แล้วนักวิเคราะห์เองมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องย้อนกลับไปวันที่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีก่อนนะครับโดยทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งจำกัดการให้สถานะพลเมืองสหรัฐโดยอัตโนมัติแก่เด็กทุกคนที่เกิดในประเทศนี้นะครับในกรณีที่พ่อและแม่ของเด็กไม่ใช่พลเมืองอเมริกันหรือมิได้อาศัยอยู่ในประเทศนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง ต่อมาศาลในบางรัฐนะครับสั่งระงับคำสั่งฝ่ายบริหารที่ว่านี้อย่างไม่มีกำหนดนะครับโดยให้เหตุผลว่าคำสั่งของทรัมป์ขัดกับสิทธิตามรัฐธรรมนูญสหรัฐบทแก้ไขที่ 14 ที่บอกเอาไว้ว่าเด็กทุกคนที่เกิดในสหรัฐถือเป็นพลเมืองของประเทศนี้ รอยเตอร์สได้สอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายหลายคนนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่านี้ซึ่งทุกคนระบุนะครับว่าหากเรื่องนี้ถูกส่งไปถึงศาลสูงเชื่อว่าศาลสูงจะปัดตกทันทีนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
แต่ว่านักวิชาการบางคนก็ยังคงไม่มั่นใจนะครับและคาดว่าอาจมีตุลาการฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างน้อยหนึ่งคนที่ต้องการให้เปิดพิจารณากฎหมายสถานะพลเมืองที่แก้ไขครั้งสุดท้ายเมื่อปี 1898 ภายใต้คำร้องที่ชื่อว่าสหรัฐกับหว่องคิมอาร์คนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ VOA Thai นะครับเราลงเอาไว้อย่าง ละเอียดเลยทีเดียวนะครับโดยอาจตีความนะครับอันนี้คือในส่วนของนักวิชาการบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่า ตุลาการศาลสูงบางคนอาจจะตีความว่าเด็กทุกคนที่เกิดในสหรัฐในกฎหมายฉบับนี้อาจจะหมายถึงเด็กที่พ่อแม่ไม่ใช่พลเมืองอเมริกันแต่กำลังอยู่ระหว่างการได้รับสถานะที่ถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นการตีความคำที่ใช้อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ
โดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐชุดนี้นะครับชี้ว่าคำตัดสินที่ว่านี้ของศาลสูงหมายรวมถึงเด็กที่มีพ่อแม่ อยู่อาศัยอย่างถาวรในสหรัฐเท่านั้นคือไม่ได้รวม
อืม
เด็กที่พ่อแม่ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนั่นเอง ทางด้านกัวแตมฮานส์นะครับอาจารย์ด้านกฎหมายมหาวิทยาลัยคอร์เนลนะครับแสดงความหวังว่าศาลสูงจะสั่งยับยั้งคำสั่งฝ่ายบริหารว่าด้วยการจำกัดการให้สถานะพลเมืองสหรัฐนี้ทันทีแต่ที่ผ่านมาผู้เชี่ยวชาญผู้นี้นะครับยังไม่มั่นใจในตุลาการศาลสูงชุดนี้มากนักและยังบอกด้วยว่าการดำเนินนโยบายของทรัมป์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังเข้ารับตำแหน่งนั้นถือเป็นภัยคุกคามสูงสุดต่อประชาธิปไตยของอเมริกานับตั้งแต่สงครามกลางเมืองนะครับ
มองออกไปในประเด็นกว้างๆเลยนะคะจุดยืนรวมถึงแนวโน้มคำตัดสินของศาลสูงสหรัฐในปัจจุบันเนี่ยเป็นมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้าง
ครับก็ต้องไปดูที่ ตัวตุลาการศาลสูงกันก่อนนะครับ คือมีทั้งหมด 9 คนนะครับ ตุลาการ 9 คนปัจจุบัน 6 ใน 9 เนี่ยเป็นผู้มีแนวคิดเอ็นเอียงไปทางอนุรักษ์นิยมนะครับ ในจำนวนนี้มี 3 คนนะครับที่ทรัมป์เป็นผู้แต่งตั้งเองระหว่างการดำรงตำแหน่งสมัยแรกได้แก่ผู้พิพากษานิวกอซิสผู้พิพากษาเบรตคาวานาและผู้พิพากษาเอมี่โคนีแบเรตนะครับ นั่นก็หมายความว่าการที่จะมีคำตัดสินที่ขัดแย้งกับประธานาธิบดีทรัมป์นั้นจะต้องมีตุลาการฝ่ายขวานะครับอีกอย่างน้อย 2 คนจาก 6 คนที่บอกไปนะครับที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายเสรีนิยมหรือฝ่ายซ้ายที่มีอยู่ 3 คนนั่นเอง
ค่ะ
นักวิเคราะห์ชี้ว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับดูเหมือนคำตัดสินของศาลสูงชุดนี้กำลังทำให้กฎหมายของสหรัฐเนี่ยเอ็นเอียงไปทางขวามากขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งการกลับคำตัดสินของศาลสูงว่าด้วยสิทธิในการทำแท้งเสรีการขยายสิทธิในการถือครองปืนและการปฏิเสธกระบวนการรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยต่างๆผ่านนโยบายความหลากหลายทางเชื้อชาติเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังรวมถึงชัยชนะทางกฎหมายของทรัมป์ในคดีฟ้องร้อง3คดีเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งนำไปสู่การยืนยันสิทธิ์ของประธานาธิบดีที่จะได้รับการปกป้องจากการถูกดำเนินคดีอาญาต่างๆขณะที่อยู่ในตำแหน่งด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตุลาการศาลสูงนั้นอยู่ในตำแหน่งตลอดชีวิตนะครับคุณนิติการนอกเสียจากจะลาออกไปเองโดยทรัมป์อาจจะมีโอกาสแต่งตั้งตุลาการคนใหม่ในช่วง
ค่ะ
4 ปีจากนี้นะครับขณะที่อยู่ในตำแหน่งด้วยหากว่ามีผู้พิพากษา 1 ใน 9 ที่มีเหตุให้ต้องสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งลงนั่นเองครับ
ค่ะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดกันเลยนะคะ